สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกันกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ หากท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะคะ ช่องทางการติดต่อแม่ค้านะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง นะคะ สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ได้ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ เอาที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้นะคะ แม่ค้าก็เปิดไว้ใน ราคา สี่ร้อย บาททุกองค์เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรีนะคะ หากท่านใดไม่สะดวกโอน เราก็มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย นะคะ ขอแค่ สั่งแล้วก็รับจริงนะคะ เนาะ อย่าสั่งเล่นนะคะ ถ้าตีกลับมาแม่ค้าต้องเสียค่าส่งนะคะ สี่ร้อย บาท แม่ค้าก็เปิดไว้ในราคาที่ว่าเบาแล้วนะคะ สามารถจับต้องได้แล้วนะคะ ก็ขออย่างเดียวนะคะ สั่งแล้วอย่าตีกลับนะคะเนาะ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันเป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ก็จะเป็น อ่า พระบ้านทั่วๆไปนะคะ วันนี้ก็มีมาให้ชมกันหลากหลายรายการเลยนะคะ หากแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการแรกจะเป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการแรกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาสีเงินแบบนี้นะคะ ลงยาสวยๆเลยนะคะ เนื้อองค์นี้ก็สวยๆเลยนะคะ ด้านในนะคะ เป็นพิมพ์สวยๆอีกหนึ่งพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ พิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้นะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะคะ ให้ดูด้านหน้าชัดๆ วัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ แล้วก็จะมียันนะคะ ก้นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะคะ สี่ร้อยส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะ พิมพ์สวยๆ เนื้อสวยๆเลยนะคะ พิมพ์นี้ เนื้อจะแตกลายงาเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงสามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ อันนี้ที่สี่จะเป็นหลวงปู่ศิลานะคะ ให้ดูด้านหน้าชัดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ มีห่วงสามห่วงนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ สวยๆคมๆเลยนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อเอียนะคะ ให้ดูด้านหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะคะ สองสี่เจ็ดสองนะคะ สวยๆคมๆเลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อเปลี่ยนวัดใต้นะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ จะเป็นหลวงพ่อทวด พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ ปีศูนย์ห้านะคะ อันนี้ หลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดปั๊มซ้ำปีศูนย์ห้านะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ ที่แปดจะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ จอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ สองสี่เจ็ดแปดนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ จอบหลวงพ่อไปนะคะ สี่ร้อยนะคะ ส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้า อันนี้จะเป็นล็อกเก็ตนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลานะคะ ชัดไหมคะ ด้านหลังจะมีจีวรแบบนี้เลยนะคะ ล็อกเก็ตหลวงปู่มหาศิลานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ สี่ร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ส่งฟรีนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงสามารถแอดไลน์นะคะ ขอดูเริ่มเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ที่สิบจะเป็นหลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะคะ ให้ดูด้านหน้าชัดๆนะคะ สวยคมเลยนะคะเหรียญนี้ หลวงพ่อกวยนะคะ ปีสองหนึ่งนะคะ ข้างหลังเป็นหนุมานแบบนี้เลยนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดจะเป็นหลวงพ่อกันนะคะ ให้ดูด้านหน้านะคะ หลวงพ่อกันนะคะ ข้างหลังจะเป็นยันสีแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักปิดมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปาน ไก่หางสามเส้นนะคะ จะมีหางจะมีสามเส้นนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อปานนะคะ ไก่หางสามเส้นนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สิบสามจะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้เนื้อจะออกตุบตับหน่อยนะคะ เป็นออกขุยๆหน่อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ชอบนะคะ พิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้นะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่จะเป็นหลวง ปู่สุขนะคะ อันนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ท่านใดสนใจก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขเหมือนกันนะคะ ให้ดูด้านหน้าชัดๆนะคะ หลวงปู่สุขปีสองสี่หกหกนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าเหมือนกันนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ เก่าๆเลยนะคะ อันนี้ทันหลวงพ่อนะคะ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะคะ ก้นเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อศิลานะคะ ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ข้างหลังจะเป็นรุ่นแรกนะคะ รุ่นดวงเศรษฐีนะคะ ด้านหลัง ข้างหน้าจะเขียนหลวงปู่หมุนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดจะเป็นเหรียญครูบาพาผ่านะคะ แม่ค้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ สวยๆคมๆเลยนะคะ เหรียญนี้ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้าจะเป็นอ่าเหรียญของหลวงปู่แหวนนะคะนี่เก่าๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่แหวนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ชัดไหมคะ ไม่ชัดยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้าใกล้ๆเลยนะคะ ด้านหลังเรียบๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นกระตุดนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะ อันนี้จะเป็นกระตุดนะคะ แม่ค้าไม่ทราบนะคะว่าที่ไหนนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ แต่เก่าเลยนะคะ ดูแล้วเก่าเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ กระตุดเก่าๆเลยนะคะ แต่แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ ถ้าท่านใดทราบนะคะ สนใจนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ จะเป็นหลวงพ่อมุ้ยนะคะ อันนี้ ให้ดูด้านหน้าชัดๆนะคะ หลวงพ่อมุ้ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ วัดดอนไร่นะคะ จะเขียน ท่านใดสนใจนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะ ปิดตาแร่บางไผ่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาแร่บางไผ่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักปิดกันมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ องค์ไหนที่แม่ค้าไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็สามารถนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด นะคะ สอง เจ็ด สอง นะคะ สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หากแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ